สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาที่หมู่สอง ตำบลวังพิกุลนะครับบ้านวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ที่นี่ครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์นะครับ และหญิงเกษตรเรียกว่าสามเกลอทีเดียว กับการทำงานต่อต้นทุเรียนหมอนทองครับ แปลกและไม่คาดคิดว่าที่พิษณุโลกก็มีการปลูกทุเรียนด้วยวันนี้จะมารู้กันครับว่าเจ้าของสวนทุเรียนซึ่งเคยอยู่จันทบุรีแล้วเช่าที่เขาปลูก ปรากฏว่ากำลังปลูกไปได้ เจ็ดแปด ปี ผลผลิตดีเหลือเกินโดยการใช้คู่หูมหัศจรรย์ จากนั้นครับเจ้าของสวนทุเรียนเกิดอาการอยากได้คืนซะอย่างนั้นก็ได้มีการที่เรียกว่ามาได้ที่ดินแห่งนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ใช้ความรู้ประสบการณ์จากการปลูกทุเรียนที่จันทบุรีพร้อมทั้งคู่หูมหัศจรรย์ติดตัวมาด้วยมาลงหลักปักฐานปลูกทุเรียนที่นี่ ผลความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรมาติดตามกับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห พี่มีชื่ออยู่แล้วว่า
ฉัตรชัยครับปานศรี
ปานศรี
ครับ
ที่นี่นี่ เรามี
ถ้าคือ
มีบ้านเลขที่มีอะไรไหมครับ
มีพร้อมครับบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งครับหมู่สองตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ครับ นี่ครับให้ประกาศแน่ชัดไปเลยว่าที่นี่คือแหล่งเรียนรู้เลยก็ว่าได้
ครับ ครับ
สำหรับผู้ผู้ที่จะปลูกทุเรียนพันหมอนทอง
ครับ ครับ
ในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
เอาล่ะครับตัดเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน พี่รู้จักคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย มานานหรือยังครับ
ก็ตอนนี้ถึงตอนนะตอนนี้ก็ประมาณ เก้าปีถึงสิบปีครับจากจันทร์มา
โอ้โห รู้จักมา เก้าถึงสิบ ปีแล้วนะครับตั้งแต่ชื่อเดิมจนมาเปลี่ยนเป็นเวิลด์แพลนท์
ครับ ครับ ครับ
ว่าทางนั้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าที่จันทบุรีน่ะเรามีสวนหรือไปทำสวนยังไงครับเล่า
ผมไปไปเช่าสวนเขาทำ
ครับ
ไปเช่าต่างราคาสี่หมื่น สี่หมื่น เราก็ไปปลูกไปสร้างให้เขาว่าปลูกง่ายๆอ่ะ มันเหมือนไปมันเป็นป่าเสือพูดง่ายๆ
ครับ
ไปทำเจนทุเรียนได้ลูก ทีแรกก็สี่สี่หมื่น มาหกหมื่น มาแสนหนึ่งมาขึ้นแสนห้า แล้วก็เขียนหนังสือสัญญาว่า ให้ทำจนกว่านายจะใช้จะคืน แต่ผลสุดท้ายมันโดนถูกยุ
ครับ
เลยเขาจะเอากลับแต่ถ้าด้านกฎหมายผมสู้ มันก็ชนะ
<laughs> โอเค
มันมีหนังสือสัญญาเขาเซ็นแต่เออ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความกดดัน
ใช่
ตอนนั้นก็ถือได้รับความกดดันเอาละเราว่าว่ากันได้ง่ายว่าเขากดดันให้เราออกถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า สวนของเขาตอนที่ใช้คู่หูนั้นเป็นยังไงครับที่จันทบุรี
โอ้โห จากเก้าตันอะผมทำกับแฟนผมขึ้นมาสามสิบสามตันนะครับ
โอ้โห
แล้วปีนั้นไม่ใช่ว่าทุเรียนแพงนะ ตกลงไว้แปดสิบถึงเวลามาตัดแค่แปด เจ็ดสิบแปดเบอร์ตกไส้หกสิบบาทอ่ะ
โอ้ย
ผมเหลือสุดที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือสามล้านกว่าผมก็เก็บออมรอมริบกับย่ายกับมันนี่แหละ
ท่านที่เคารพครับอยู่ที่นั่นจากเก้าตัน โดยใช้คู่หูมหัศจรรย์ขึ้นไปสามสิบสามตัน
ครับ
ปรากฏว่ามีเงินเหลือนะครับจากการเช่าที่เช่าทางแล้วเหลือสามล้านกลับมาครับเมื่อโดนไล่กลับมาที่นี่ที่นี่นี่เป็นที่ของใครครับ
ตอนนี้เป็นที่ของพ่อตาก็แบ่งให้เมียเป็นชื่อเมียเรียบร้อยแล้วโอนกันเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ที่เดิมเป็นที่อะไรครับ
เป็นที่ทุ่งนาเขาก็ปลูกชมพู่ปลูกมะม่วงอะไรเงี้ย
อ๋อที่ยกล่องนี่จากเริ่มเดิมใช่ไหมครับ
ไม่เดิมเขาจะยกฐานนี้ แล้วผมมาแปลงให้แมคโครทำโขด แมคโครดันหามาทำเป็นร่องน้ำอย่างนี้อีกเลยเราต้องมาเสียกบปีร่องเป็นแสนๆเนี่ยกบร่องเนี่ย
อ๋อแปลว่าตอนนั้นมาเนี่ยที่นี่เขาไม่มีความรู้ด้านการปลูกทุเรียนเลย
ไม่มีครับ
ก็หมายความว่ามาเนี่ยนะครับได้นำเอาวิชาความรู้จากที่จันทบุรีมา
ครับ
เอาล่ะครับพาร์ท
ไอ้ความรู้เนี่ยมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วแหละเราคนจันทร์อ่ะ
ครับเราหยิบสิ่งนั้นมาคือคู่หูมหัศจรรย์มาด้วย
ครับ
แล้วทุเรียนขนาดเนี้ยที่เราที่หกไร่เนี่ยจำนวนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณสามร้อยสามสิบต้น
สามร้อยสามสิบต้น
ครับ
เป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทองครับ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยที่เราปลูกมาเนี่ย
อันนี้ยังไม่ครบสามปีสองปีกว่าสองปีหกเดือนได้สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
ครับ
สองปีครึ่งเนี่ย มันแตกต่างยังไงกับจันทบุรีครับที่เนี่ย
แตกต่างก็ไม่แตกต่างนะแตกต่างคือใบ ใบจะเล็กกว่านิดนึง ถ้าเป็นที่จันเนี่ยคือเราฉีดคู่หูเนี่ยแบงค์ห้าร้อยพับสองมันจะเถ่าใบทุเรียน คืออากาศมันไม่ร้อนถึงขนาดนี้
อ๋อที่นี่คือมี
อากาศร้อนกว่า
มีสภาพอากาศที่ร้อน
ครับ
กว่าที่จันทบุรี
ครับ
แต่ว่าเรื่องของใบก็เลยจะดูเล็กลงไปหน่อย
ใช่แต่ว่าเรื่องดอกเรื่องอะไรไม่ใช่ปัญหา
อันนี้เราใช้เหมือนกับคู่หูมหัศจรรย์มาบำรุงดูแลรักษาเขา
ครับ
นี่อายุสองปี
สองปีประมาณสองปีหกเดือนเนี่ย
สองปีหกเดือน
ครับ
และขนาดนี้มีทั้งเออลูกเล็กมีลูกใหญ่ก็มีและลูกขนาดไข่ไก่ก็เริ่มมีแล้ว
อ่ามีมีแล้วครับมีแล้วครับ
มันยังไงครับช่วยบอกวิธีการ
หมายถึงว่าไอ้ตอนเรา ฉีดเวอร์แพนเนี่ยใบมันใบไม่เสมองี้ไงบางต้นใบอ่อนมันต้นใบเพเงี้ยถ้าต้นไหนใบแก่เขาก็จะมาเร็ว
อ๋อ แต่เวอร์แพนนี่ก็ถือว่าบำรุงดูแลตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ใช้อย่างอื่นร่วมด้วยไหมครับ
มันก็มีปุ๋ยอินทรีย์นิดหน่อยโรยอ่ะแล้วเราลองก้นหลุมอ่ะ
ลองก็หลุมนะ
ครับ
นอกนั้นด้านเคมี
ล้วนๆเนี่ยไอเนี่ยไม่ไม่เคยไม่มีเลย
ไม่มีเลย นี่ใช้คู่หูอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วทำไมปลูกสองต้นติดกันอย่างนี้ล่ะครับ
คือปลูกสองต้นความรู้สึกผมนะ ถ้าต้นละห้าลูกเราก็ได้สิบลูก
อ๋อ
แล้วก็แบกน้ำหนักน้อยต้นก็ไม่โทรม ถ้าต่อไปมันห้าปีหกปีเราไว้ต้นละสิบก็ได้ยี่สิบ ถ้าเราไว้ต้นละสิบห้าเราก็ได้สามสิบมันก็จะง่ายขึ้น
ครับเอาละครับที่ให้เห็นนี่คือผมจะเข้าสู่สิ่งที่ทุกท่านอยากจะรับรู้ว่า วิธีการนะครับในการที่ใช้ เขาเรียกว่าจำนวนนะครับวิธีการที่ว่า
ครับ ครับ
จำนวนความถี่กี่วันนะครับแล้วก็อัตราส่วนในการใช้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราปลูกลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับปลูกลงไปเนี่ยตอนนั้นต้นกล้าเรามีอายุกี่กี่เดือนกี่วันกันครับ
กล้าก็ประมาณ พอเขาเสียบยอดที่จันทร์เสร็จผมก็สั่งมามันก็ หกเดือน
ครับ
ได้ประมาณ
หกเดือนนะ
เราก็มาเลี้ยงต่อเอา
ก็มาเลี้ยงต่อขณะนี้ก็ถือว่าเกือบเกือบจะสามปี
ครับ
สองปีหกเดือน
ครับ
ถูกไหมครับสองปีหกเดือนเนี่ยตอนที่มันอยู่ต้นกล้าเล็กๆเนี่ย เราใช้ การบำรุงรักษายังไงครับโดยใช้คู่
เราก็เราก็ฉีดสองร้อยทุกทุกเจ็ดวันสองร้อยซีซีสองร้อยซี ผสมสองร้อยอ่ะพูดง่ายๆ
อะไรสองร้อย
ซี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 ละลิตรพูดง่ายๆอ่ะ
อ๋อไอตัวไอตัวนี้เหรอฮะ
ครับทั้งทั้งทั้งคู่ทั้งคู่เนี่ย
ไคโตซาน อันนี้
ผสมกันแล้วก็คือน้ำสองร้อยลิตรก็คือยานี่อย่างละสองร้อยในซองก็สองร้อยในนี้ก็สองร้อย ถามว่าผสมน้ำก็คือซีซีละลิตรเข้าใจง่ายๆอ่ะ
ซีซีละลิตรนะ
เออใช่
เอาเป็นว่าอันนี้เราไปผสมน้ำเป็นขวดก่อนถูกไหมครับ
ครับใช่
และก็มาทำเป็นซีซี
ครับ
ราคาซีซีละลิตรไปผสมน้ำหนึ่งลิตร
ใช่
นะครับเพื่อให้มันเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ทำไปซีซี
ครับ
ซีซีละลิตรนะครับอันนี้ก็ให้ไปรู้กันกี่วันครั้งครับ
ครับ ครับ ถ้าเห็นถ้าใบอ่อนมันมาดีแล้วก็เจ็ดถึงสิบอะไม่เกินนั้น
ครับ เจ็ดถึงสิบวัน
ครับ
ต่อครั้ง
ครับ
อัตราส่วนที่ว่ามาเมื่อกี้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราบำรุงมาเรื่อยๆเนี่ยสิบวันเจ็ดวันสิบวันเจ็ดวันแล้วแต่ที่เราจะเห็นตามที่มัน
เออ ครับ
จะสภาพของมันด้วยถูกไหมครับ
ครับ
พอมาถึงวันนี้ ตอนมันมี ดอกใช่ไหมครับ
เออมีดอกมีเริ่มมีดอกให้เราเห็นไคโตซานลิตรหนึ่ง
ครับ
ผมจะใช้สามถังอ่ะ สามสิบสามซีซีเศษนิดๆไง
ครับ
เพราะมันลิตรก็พันซีซีใช่ไหมแล้วสามถังก็หกร้อยลิตรน้ำอ่ะ
ใช่ครับ นี่หนึ่งขวดต่อน้ำหกร้อยลิตร
เออใช่
และนี่ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็ใช้เท่ากันนะครับผสมแล้วก็ใช้เท่ากัน
ใช้เท่ากัน
ครับ
ซีซีละลิตรเหมือนกัน
ใช่
อ๋อก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ดอกมันติด
ใช่จะใช้สามครั้งอ่ะ
และดอกมันร่วงไหมครับ
ไม่ร่วงนะ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะถ้าร่วงก็เต็มโคนไปแล้วเนี่ย
โอ้ก็หมายความว่าดอกก็ไม่ร่วงด้วยใช้อัตราส่วนนี้
ครับ ครับ
ดอกก็ไม่ร่วงพร้อมทั้งติดเป็นนี่เป็นผลแล้ว
ครับ ใช่
นี่นี่ระดับที่เรียกกันว่าอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าเขือพวงพร้อมจะบานครับเนี่ย
มะเขือพวงพร้อมจะบานแล้ว
ครับอีกสองสามคืนก็ต้องปาดดอกแล้วเนี่ยสมเกสร
ต้อง ต้องปาดดอกผสมเกสรแล้ว
ใช่
แล้วก็จะเป็นลูกอย่างนู้นเมื่อกี้อีกอีกต้นหนึ่งไอ้ต้นนั้นเป็นลูกแล้ว
เออใช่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  ครับ
ติดลูกแล้ว
ครับ
นั่นหลังจากเราปาดดอกถูกไหมครับ
ครับ
แต่ตอนติดลูกนั่นก็ต้องมามามาคัดออกนิดนิดหน่อย
ใช่มันต้องคัดเอาเอาสวยไว้ค่อยๆคัดไปสามครั้งอ่ะ
ครับ
คือเอากิเลสออกไปเรื่อยๆคือไว้อย่างนี้ต้นเราก็ไม่ไหวใช่ไหมเลี้ยงไม่ไหว
โอ้โห
มากเกินการอ่ะ
ครับ แล้วในที่ ที่ตอนนี้เรารู้แล้ววิธีการถูกไหมครับเพราะนี่เพิ่งออก
ครับ ใช่
เราคาดว่าสามร้อยสามสิบต้นในปีนี้ทั้งหมดที่ของเราเนี่ยครับ เราคิดว่าน่าจะได้สักกี่กิโลกรัมกันกี่ตัน
ปีนี้ผมกล้าไว้ไม่ไม่เยอะเพราะผมเพราะผมลอง ที่เปิดตาดอกไปประมาณแปดสิบต้น
ครับ
เพราะเอาปีหน้าเอาเยอะ ปีนี้เอาเงินหมื่นแต่ปีหน้าเอาเงินแสนเออไปอีกปีหกเจ็ดจะเอาเงินล้านพูดง่ายๆเพราะพอผมอยู่จันทร์ในผมทำต้นหนึ่งหมื่นกว่าบาทอะพูดง่ายๆหมื่นสองอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อ โอ้ ครับ อืม นี่เราสามร้อยสามสิบต้นนะ
ครับ
โอกาสต้นละหมื่นกว่าบาทมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
เพราะเราเห็นแล้วประสบการณ์เรามี
ใช่ ครับใช่
ที่นี่เนี่ยเมื่อกี้ตอนต้นเราพูดถึงสภาพดินฟ้าอากาศว่ามันร้อน และเนี่ยที่ก็เป็นที่นาด้วยเนี่ย
ครับ
มันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างไหมครับกับต้นทุเรียน
โรคที่มีบ้างก็มีร้านน้ำค้าง ถ้าเป็นร้านขายยาก็จะเรียก sunburn แต่ไม่ใช่โรคร้ายแรง คือน้ำค้างมันดก แล้วมันแดดมันเผายังไม่ทันแห้งงี้ไง
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่ว่าโรคราจนทุเรียนป่วยโทรมไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันเป็น sunburn เฉยๆ
ครับก็หมายความว่าถ้าโดยประสบการณ์ของเรา
แต่
ที่พิษณุโลกนี่
ครับ
ก็เหมาะแก่การปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองเหมือนกัน
ใช่ครับ
หรือทุกสายพันธุ์เลย
ก็ปลูกได้ทุกสายพันธุ์อยู่ที่เราอยู่ที่ใช้ของเนี่ย
อ่า
เออถ้าเขารู้จักใช้
ครับ
เขาก็ไปรอดอ่ะเขาเขาเชื่อเชื่อฟังผมนะ
อย่างนั้นมันก็มีข้อสรุปว่าถ้าเรามีคู่หูเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องสภาพแวดล้อมหรือโรคภัยไข้เจ็บของพืชเนี่ย
ครับ
มันก็จะทุเลาเบาบางไปด้วยตัวของ
แทบไม่มีอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
เพราะต้นมันแข็งแรง
ใช่
ต่อให้อยู่สภาพไหนก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าอาหารเขาครบเนี่ย
ใช่ครับ
ก็หมายความว่าจะทำให้ต้นแข็งแรง
ครับ
ออกดอกนะครับและไปสู่ผลที่
ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
เอออันนี้ผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งมาเห็นนะว่าในพิษณุโลกตอนนี้มีการขยายไปหลายส่วนไหมครับ
ผมเมื่อละ โอ้สาขาผมก็ไปเยอะหลายสวนอ่ะ
เวลาเขาให้เราไปเนี่ยเพราะเขาเราเป็นเจ้าแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของพิษณุโลกเมื่อเป็นเจ้าแรกเนี่ยก็ต้องมีคนมาดูแล้วก็อยากจะทำแบบเนี้ย
ครับ
เขามาปรึกษาเรายังไงครับ
มาปรึกษามามาขอซื้อพันธุ์บ้างมารับไปดูที่บ้าง
ครับ
เยอะมารับไปดูที่เนี่ยเยอะมาก
นะครับ
ครับวางกันยังไปอยู่เนี่ย
ไปดูที่นี่หมายความว่าเราไปดูเพื่อ
เพื่อว่าเออให้เขาวาง วางแอ่งน้ำยังไงเดินเมนยังไงอะไรเงี้ย
เอาล่ะครับ
เดินเมนน้ำอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนก็ไม่เข้าใจไง
นี่ก็เป็นสิ่งที่ประสบการณ์ใหม่ แต่เป็นประสบการณ์ที่นำมาจากจันทบุรีโดยมีคู่หูมหัศจรรย์นะครับนำมาด้วยแล้วก็มาใช้ประโยชน์ที่นี่ตอนนี้ครับมันมี รู้จักปุ๋ยอินทรีย์ทางดินไหมครับเมื่อกี้เห็นว่ามีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
เออซีใส่อยู่ครับ
ครับ และตอนนี้บริษัทเวิลด์คลาสเนี่ยได้ทำปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร
อืม
ซึ่งมีส่วนสำคัญคือจุลินทรีย์นะครับ
ครับ
ในการที่จะไปปกป้องและก็ฟื้นฟูสภาพดินที่ดินเลวดินโทรมต่างๆทำให้ดินร่วนซุยขึ้นแล้วก็มีโพรงอากาศทำให้รากนั้นหาอาหารได้ไวขึ้น
ครับ
ตอนนี้รู้หรือยังครับ
เนี่ยเพิ่งจะรู้เนี่ยแหละครับ
เอาแล้วไงครับท่าน เพิ่งจะรู้แต่เตรียมตัวใช้ไหม
ครับ ก็คงจะต้องใช้เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ต้องใช้ครับ
ต้องใช้แหละครับท่านที่เคารพครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญว่าพี่น้องผู้ที่กำลังมองหาในการที่จะปลูกทุเรียนในจังหวัดพิษณุโลกนี่คือต้นแบบตัวอย่างที่นำเอาความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดจากการใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับมา เจ็ดแปด ปีที่แล้วยังวันนี้นำมาใช้ที่พิษณุโลกและเป็นต้นแบบให้กับคนพิษณุโลกที่มีที่ดินแล้วยังรกร้างว่างเปล่าอยู่หันกลับมาใช้ ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ในการบำรุงดูแลรักษาต้นทุเรียนนี่ไม่ธรรมดา อยากจะให้ความมั่นใจ กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
ว่าเราควรจะมาใช้กระบวนการวิธีการอย่างไร
ครับ ถ้าต้องการจะปลูกทุเรียนมาปรึกษาผมได้แล้วก็คู่หูมหัศจรรย์พร้อมมีที่บ้านผมนี่ สั่งมาพร้อมมีจะ มีจำหน่ายให้พูดง่ายๆมีแล้วก็มีพร้อมจะไปแนะนำให้ถึงสวน
นี่คือกูรูนะครับที่นำเอาความรู้ประสบการณ์มาถึงที่จันทบุรีโดยเฉพาะอำเภอวังทองนะครับนี่บ้านวังพิกุลเลยนะ
ครับ
บ้านวังพิกุลแห่งนี้มาปรึกษาได้เรียกว่าพี่น้องชาวพิษณุโลกครับเรามี ขุมเงินขุมทองอยู่ที่อำเภอวังทองแห่งนี้แล้วเพราะที่นี่ชื่อก็บอกแล้ววังทอง
ครับ ครับ
ยังปลูกทุเรียนหมอนทอง
ครับ
แล้วก็ขุมเงินขุมทองอยู่ที่นี่อีกด้วย
ครับผม
เอาล่ะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ถือว่ามาเปิดตลาดนะครับความสุขความยั่งยืนของการเกษตรให้กับพี่น้องโดยที่เฉพาะใช้กับคู่หูมหัศจรรย์ เวิลด์แพลนท์ เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานและสำคัญครับวันนี้เรามาแนะนำปุ๋ยอินทรีย์ทางทางปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรอีกด้วยพี่น้องเมื่อรู้อย่างนี้แล้วมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปดูแลท่านไปเยี่ยมเยียมท่านไปดูว่าผลการทำงานทั้งสามเกลอเป็นอย่างไรวันนี้ที่วังทองแห่งนี้คือหนึ่งในต้นแบบของการทำทุเรียนที่พิษณุโลกโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทำงานสามเกลออีกที่ไหนติดตามกันครับวันนี้เราทั้งสองต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับพี่ฉัตรชัยเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ที่ให้ประโยชน์สดที่ผล แก่พี่น้องเกษตรกร
ครับผม
เราทั้งสองก็ขออนุญาตลาไปก่อน
ครับ
โอกาสหน้ามาตามหาพี่ฉัตรชัย
ครับ
แล้วก็เดินทางไปด้วยกันไปปรับปรุงคุณภาพของสวนทุเรียนท่านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผม สวัสดีครับ
เวิลด์แพลนท์
แผ่น
หญิงเกษตร
เรด
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ดีใช้แล้วรวย นี่เฮ้